ในการทำงานเกี่ยวกับอาคารนะครับ มีกฎหมายที่สำคัญอันหนึ่งที่คนทำงานเกี่ยวกับอาคารต้องรู้ นั่นคือกฎกระทรวงฉบับที่ 33 ภายใต้พรบควบคุมอาคารนะฮะ กฎกระทรวงฉบับที่ 33 เนี่ยเอาไว้ใช้บังคับกับอาคารสูงและอาคารขนาดใหญ่พิเศษนะครับ ความหมายของอาคารสูงตามกฎกระทรวงก็คืออาคารที่ 13 เมตรขึ้นไป นะฮะแล้วก็อาคารขนาดใหญ่พิเศษ คืออาคารที่มีขนาดตั้งแต่ 10,000 ตารางเมตรขึ้นไป นะเนี่ยกฎกระทรวงฉบับ 33 เนี่ยเป็นกฎกระทรวงที่กำหนดเรื่องเกี่ยวกับลิฟต์ขึ้นมาว่า ลิฟต์จะต้องมีความปลอดภัยยังไงบ้างนะครับหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเราพบว่าลิฟต์เนี่ยเกิดความเสียหายจำนวนมากในขณะแผ่นดินไหวนะครับก็คือว่าตอนที่แผ่นดินไหวเนี่ยลิฟต์ไม่หยุดวิ่งแล้วก็ทำให้ลิฟต์เนี่ยเคลื่อนไปชนกับอุปกรณ์ต่างๆภายในปล่องลิฟต์เองทั้งตัวลิฟต์เคลื่อนที่ไปชนแล้วก็พวกสายสลิงสายโซ่ชดเชยเนี่ยมันไปแกว่งไปทำความเสียหายให้กับบริเวณในรอบและตัวมันเองก็เสียหายด้วย เท่าที่สอบถามจากผู้เชี่ยวชาญลิฟต์มาเนี่ยก็พบว่าในโซนที่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับการติดตั้งลิฟต์เนี่ยก็จะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์เพื่อให้ระบบลิฟต์เนี่ยรู้ว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นหรือเกิดการเคลื่อนที่ของปล่องลิฟต์นะครับในระยะที่เริ่มไม่ปลอดภัยระบบก็จะสั่งหยุดการทำงานของลิฟต์โดยอัตโนมัติโดยเอาลิฟต์เนี่ยไปจอดในชั้นที่ใกล้เคียงที่สุดเปิดประตูให้คนออกนะครับเพื่อให้คนไม่ติดค้างในลิฟต์แล้วก็ตัวระบบลิฟต์เนี่ยไม่เกิดความเสียหายขึ้น ครับอันนี้ก็เป็น กฎกระทรวงฉบับที่ 33 นะครับในหมวดที่6เนี่ยจะเป็นเรื่องลิฟต์นะ ก็ข้อ 43 ก็บอกว่าลิฟต์โดยสารจะต้องมีขนาดอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับข้อ 44 เนี่ยบอกว่าอาคารสูงนะครับจะต้องจัดให้มีลิฟต์ดับเพลิงอย่างน้อย 1 ชุด ซึ่งมีข้อกำหนดดังต่อไปนี้มีวงเล็บ 1 2 3 4 5 นะครับต้องมีขนาดเท่าไหร่จอดได้ทุกชั้นนะครับโถงหน้าลิฟต์จะต้องติดตั้งตู้สายฉีดน้ำดับเพลิงนะครับโถงหน้าลิฟต์ดับเพลิงต้องป้องกันไฟและป้องกันควันได้เพื่อให้พนักงานดับเพลิงออกมาทำงานโดยปลอดภัย แล้วก็ข้อที่ 5 ลิฟต์ดับเพลิงต้องวิ่งเร็วพอสมควรนะครับอย่างน้อย จากชั้นล่างสุดไปชั้นบนสุดไม่เกิน 1 นาที นะครับถัดมาข้อ 44/1 นะครับก็เป็นการเพิ่มบอกว่าถ้าเป็นอาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษที่เป็นอาคารประเภทสาธารณะเนี่ยแล้วก็มีความสูง 4 ชั้นขึ้นไปนะครับอาจจะต้องจัดให้มีลิฟต์ที่ขนเตียงผู้ป่วยเข้าไปได้นะก็เป็น bed lift นะครับก็มีความกว้างอย่างน้อย 1.15 เมตร ยาวอย่างน้อย 2.3 เมตร น้ำหนักบรรทุกไม่น้อยกว่า 1,200 กิโล ก็นี่เป็นข้อกำหนดใหม่ซึ่งออกมาเมื่อปี 2564 นี่เองนะครับในกฎกระทรวงฉบับที่ 69 ที่ออกมาแก้ไขเพิ่มเติม นะครับแล้วก็มาแทรกเป็นข้อ 44/1 แล้วก็ถัดมาข้อ 45 นะครับอันนี้เป็นความปลอดภัยทั่วไปบอกว่าภายในปล่องลิฟต์เนี่ยห้ามติดตั้งระบบอื่นยกเว้นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับระบบลิฟต์เท่านั้น ข้อ 46 เนี่ยอันนี้เป็นข้อสำคัญครับข้อ 46 เป็นข้อที่ระบุเรื่องอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดความปลอดภัยและทางด้านสวัสดิภาพและสุขภาพของผู้โดยสารซึ่งปัจจุบันเนี่ยมี 9 ข้อย่อย นะครับซึ่งข้อแรกเนี่ยบอกว่า ลิฟต์เนี่ยจะต้องมีระบบการทำงานที่ทำให้ลิฟต์เคลื่อนมาหยุดตรงชั้นระดับดินและประตูลิฟต์ต้องเปิดโดยอัตโนมัติเมื่อไฟฟ้าดับนะครับ เมื่อไฟฟ้าดับนะครับข้อวงเล็บ 2 บอกว่าจะต้องมีสัญญาณเตือนและลิฟต์ต้องไม่เคลื่อนที่เมื่อน้ำหนักเกินเดี๋ยวเวลาเราเข้าไปเยอะๆในลิฟต์แล้วลิฟต์มันร้องแล้วก็วิ่งต่อไม่ได้นะก็เป็นความปลอดภัยตามวงเล็บ 2 อันนี้นะครับวงเล็บ 3 บอกว่าจะต้องมีอุปกรณ์หยุดลิฟต์นะครับโดยอัตโนมัติเมื่อตัวลิฟต์ความเร็วเกินพิกัดนะอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยเพิ่มเติมว่าถ้าลิฟต์วิ่งความเร็วถึงจุดๆหนึ่งปุ๊บเนี่ยระบบตัวนี้มันจะทำงานโดยอัตโนมัติอิสระจากระบบเบรกอื่นๆเลยนะครับสั่งลิฟต์หยุดนะ ถัดไปวงเล็บ 4 ต้องมีระบบป้องกันประตูลิฟต์หนีบผู้โดยสารนะครับที่เวลาประตูมันวิ่งมาชนเราแล้วมันเด้งกลับไปเองได้หรือมีเซ็นเซอร์ที่ไม่ต้องรอชนแล้วมันก็รู้ว่ามีคนกำลังอยู่ระหว่างประตูแล้วมันก็ประตูก็เปิดกลับออกไป วงเล็บ 5 บอกว่าลิฟต์ต้องไม่เคลื่อนที่เมื่อประตูปิดไม่สนิทนะครับวงเล็บ 6 บอกว่าประตูลิฟต์ต้องไม่เปิดขณะที่ลิฟต์มีการเคลื่อนที่และจอดไม่ตรงจุดจอดซึ่งอันนี้เป็นการบังคับการติดตั้งลิฟต์ว่าจะต้องติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆแล้วก็วงจรควบคุมให้ได้ตามนี้นะครับข้อ 7 ระบบลิฟต์จะต้องมีระบบติดต่อกับภายนอกแล้วก็แจ้งเหตุขัดข้องได้ที่เรากดปุ่มเรียกคนภายนอกได้นะครับวงเล็บ 8 ต้องมีแสงสว่างฉุกเฉินนะครับในห้องลิฟต์แล้วก็ที่หน้าชั้นจอดด้วยนะฮะว่าเกิดไฟดับภายนอกเนี่ยถึงลิฟต์จะหยุดนะครับถ้าเกิดมีไฟดับเพราะว่าปกติลิฟต์ไม่ได้ใช้ไฟจากเครื่องปั่นไฟในทุกกรณีนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดลิฟต์หยุดต้องมีความสว่างภายในไม่ใช่ว่ามืดสนิทนะฮะ วงเล็บ8นะครับ นี่วงเล็บ8คือแสงสว่างฉุกเฉินวงเล็บ9วงเล็บ9ต้องมีระบบระบายอากาศในห้องลิฟต์ตามที่กำหนดใน9วงเล็บ2 9วงเล็บ2เนี่ยจะเป็นข้อที่ระบุถึงอัตราการระบายอากาศภายในห้องโดยสารลิฟต์นะครับซึ่งบอกว่าจะต้องมีอัตราการเติมหรือดูดอากาศออกเนี่ยไม่น้อยกว่า30 เท่าของปริมาตรเจ้าตัวลิฟต์เนี่ยภายใน1นาทีนะครับซึ่งอัตราการระบายอากาศขนาดนี้เนี่ยมากเพียงพอที่คนจะไม่ขาดอากาศหายใจแม้ว่าจะต้องติดค้างอยู่ในลิฟต์แล้ว ต้องรอเป็นเวลานานนะครับก็อันนี้เป็นข้อที่อาจจะต้องมาทบทวนกันว่าเราควรจะต้องมีเซ็นเซอร์เรื่องแผ่นดินไหวเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับในข้อ46ตัวนี้นะถัดไปข้อ47นะครับบอกว่าให้ติดป้ายคำอธิบายการใช้ลิฟต์และการขอความช่วยเหลือภายในห้องโดยสารลิฟต์นะครับภายในห้องเครื่องลิฟต์ที่อยู่ด้านบนเพื่อแนะนำช่างที่จะมาทำการช่วยเหลือนะครับแล้วก็วงเล็บ3เนี่ยบอกว่าให้มาติดที่ด้านนอกลิฟต์ด้วยก็คือตรงบริเวณโถงลิฟต์เพื่อบอกว่าห้ามใช้ในกรณีไหนซึ่งที่ผ่านมาเราบอกห้ามใช้ในกรณีไฟไหม้นะครับต่อไปอาจจะต้องมีการติดตั้งเพิ่มป้ายข้อความเพิ่มเติมว่าห้ามใช้ในกรณีแผ่นดินไหวด้วย นะครับข้อ 48 พูดเรื่องการติดตั้งและการตรวจสอบเนี่ยจะต้องดำเนินการโดยวิศวกรไฟฟ้าหรือวิศวกรเครื่องกลที่ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมระดับสามัญวิศวกรขึ้นไปนะครับข้อ 49 ข้อ 50เนี่ย51เนี่ยจะเป็นการพูดถึงว่าอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถ้าจะต้องดัดแปลงปรับปรุงแก้ไขแบบระหว่างการก่อสร้างเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องลิฟต์นะครับแล้วก็ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในลิฟต์จริงๆอยู่ที่ข้อ 46 เป็นหลัก ครับหลังจากนี้ก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันว่า มาตรฐานการติดตั้งลิฟต์ในประเทศไทยเนี่ยเราควรจะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรที่มีส่วนสัมพันธ์กับเหตุแผ่นดินไหวหรือไม่นะครับ